และนี่คือเซ็นเซอร์วัดค่าความสั่นสะเทือนนะครับ เพื่อวัดและวิเคราะห์ความพร้อมใช้งานของเครื่องจักรนะครับ ที่ทั้งใช้งานง่าย ติดตั้งง่าย และก็สามารถขยายระบบได้ง่ายนั่นเองครับ และก็ที่สำคัญคือสามารถวัดอุณหภูมิพื้นผิวหรือ surface temperature ได้ด้วยนะครับ เป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามกันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ผมแบงค์จาก Channel เด็กช่างวัดนะครับ Wireless Vibration ของทางมูราตะนะครับ มีขนาดเล็กมากๆเลยนะครับ ขนาดเพียงแค่ สามสิบแปดคูณยี่สิบสี่คูณสามสิบแปดมิลลิเมตรเท่านั้นเอง เมื่อเราวางบนฝ่ามือเนี่ย เห็นไหมครับ โอ้โห สองตัวยังยังไหวเลยนะครับ ซึ่งที่สำคัญครับ เจ้าตัวเนี้ยส่งสัญญาณหรือ Communication แบบชนิด Wireless นะครับ ด้วยคลื่นความถี่ เก้าร้อยยี่สิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ เป็นคลื่นความถี่สำหรับอุปกรณ์ IoT นะครับ รวมถึงอุปกรณ์ IoT ในภาคอุตสาหกรรมด้วยเช่นเดียวกันครับ โดยด้านล่างของตัว Wireless Vibration Sensor นะครับ ทั้ง สอง ตัวเนี่ยก็จะเป็นแม่เหล็กนะครับที่มีแรงยึดเหนี่ยวสูงมากๆเลย ใช้ในการนำตัวเซ็นเซอร์เนี่ยไปติดตั้งที่เครื่องจักรของเรานะครับ หรือมอเตอร์ หรือตัวเกียร์นั่นเองครับ บอกได้เลยว่ายึดติดแน่นมากๆนะครับ เรียกได้ว่าไม่ต้องเป็นห่วงว่ามันจะหลุดหรือเปล่านะครับ โดยทั่วไปนะครับในโรงงานอุตสาหกรรมก็จะมีเครื่องจักรประเภท Rotary Machine นะครับ เช่นตัวปั๊ม ตัวแฟนเป็นต้นนะครับ ซึ่งหนึ่งในการดูแลบำรุงรักษานั้นก็คือการตรวจเช็คค่าความสั่นสะเทือนของเครื่องจักรนั่นเองครับ โดยปกติเราอาจจะเป็นการไปวัดค่าแล้วก็บันทึกลงในสมุดใช่ไหมครับ แล้วก็หรืออาจจะเข้าเอาไปไว้ในแบบฟอร์ม แล้วก็เทียบค่าตามตารางความสั่นสะเทือนของเครื่องจักรตามกำลังกิโลวัตต์นั่นเองครับ แต่ว่าเจ้าตัว Wireless Vibration Sensor ตัวนี้นะครับ จะช่วยให้เราสามารถวัดค่าได้อย่างง่ายและก็ต่อเนื่อง รวมถึงมีระบบในการบันทึกข้อมูลทำให้เราสามารถเรียกดูย้อนหลัง เพื่อทำการวิเคราะห์ค่าได้ครับ และสามารถตั้ง condition หรือเงื่อนไขในการแจ้งเตือน แจ้ง alarm เมื่อเกิดความผิดปกติให้กับเราได้นั่นเองครับ Wireless Vibration Sensor นะครับของทางมูราตะมีให้เลือกด้วยกัน สอง รุ่นด้วยกันนะครับ ตัวแรกนะครับเป็น หนึ่ง แอล แซด นะครับ กับอีกตัวหนึ่งเป็น หนึ่ง ที เอฟ นะ จะมีแตกต่างกันในเรื่องของคุณสมบัติในการวัดค่าความสั่นสะเทือนนั่นเองครับ รุ่น หนึ่ง แอล แซด จะสามารถวัดได้เฉพาะค่าความเร่งนะครับ หรือ acceleration นะครับ ตัวความเร่งเนี่ยจะเหมาะในการวัดค่าความถี่สูงๆ ตั้งแต่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่น เฮิรตซ์เลยนะครับ ซึ่งความถี่สูงจะบ่งบอกถึงปัญหาของ bearing นะครับ เช่นจำพวกของ rolling bearing หรือปัญหาทางด้านเกียร์เป็นต้นนะครับ ส่วนรุ่น หนึ่ง ที เอฟ นะครับ สามารถวัดได้ทั้งความเร่งและความเร็วหรือ velocity นะครับ ซึ่ง velocity model เนี่ยจะเหมาะสำหรับในการวัดค่าความสั่นสะเทือนที่เป็นความถี่ที่ไม่สูงมากนะครับ โดยที่ frequency จะอยู่ที่ สิบ ถึง หนึ่งพัน เฮิรตซ์ ซึ่งความถี่ประมาณนี้จะสามารถบ่งบอกปัญหาของเรื่องการ unbalance หรือ misalignment หรือ looseness นะครับ หรือการหลวมนั่นเองได้ค่อนข้างดี แต่ว่าโดยทั้งสองรุ่นเนี่ยสามารถวัดค่าอุณหภูมิพื้นผิวนะครับหรือ temperature surface ของตัวพื้นผิวของเครื่องจักรของเราได้ด้วยทั้งสองรุ่นเลยนะครับ ในการเชื่อมต่อหรือการใช้งานของเจ้าตัว Vibration Sensor ของทางมูราตะนะครับจำเป็นที่จะต้องมีอุปกรณ์ ตัวเซนเซอร์ของเรานั่นเองครับกับเจ้าตัว Gateway และก็เครื่องคอมพิวเตอร์อีกหนึ่งเครื่องนะครับในการบันทึกข้อมูลเนาะอย่างที่ทราบนะครับนี่ก็คือเป็นอุปกรณ์ในการวัดค่าหน้างานของเรานะครับวัดทั้งค่า vibration เนาะและก็ค่าอุณหภูมิพื้นผิวนะครับกับเจ้าตัว Gateway นะครับเจ้าตัว Gateway เนี่ยจะทำหน้าที่ในการติดต่อสื่อสารประสานงานนะครับหรือเชื่อมต่อกับทางตัวเซนเซอร์นะครับในเชิงของ Wireless หรือสัญญาณไร้สายนะครับด้วยคลื่นความถี่ เก้าร้อยยี่สิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับโดยเจ้าตัว Gateway เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเชื่อมต่อกับทางคอมพิวเตอร์นะครับอาจจะด้วยสายแลนเพื่อทำการเซตค่าของตัว Gateway และทำการเซตค่าเชื่อมต่อของตัว เซนเซอร์เช่นเดียวกันครับในการตั้งค่า interval time ความถี่ในการบันทึก หรือดูค่าตัวแปรต่างๆที่อยู่ในเซนเซอร์ครับ ส่วนคอมพิวเตอร์นะครับเราจำเป็นที่จะต้องลงโปรแกรมของทางมูราตะด้วยนะครับซึ่งตัวโปรแกรมเนี่ยก็จะเป็น interface ที่ใช้งานง่ายครับมีเมนูหลักๆอยู่สี่เมนูและก็ตัวโปรแกรมสำหรับ config ตัว Gateway นะครับก็การเชื่อมต่อทำได้ไม่ยากครับ เมื่อเราทำการเชื่อมต่ออุปกรณ์เซนเซอร์รวมถึง Gateway และคอมพิวเตอร์เข้าด้วยกันลงโปรแกรมเรียบร้อยนะครับทำการตั้งค่าการบันทึกค่าเนี่ยเราก็นำตัวเซนเซอร์เนี่ยไปติดตั้งเข้ากับตัว machine ของเราได้เลยครับ เมื่อเรานำตัวเซนเซอร์ของเราไปติดตั้งเรียบร้อยเนี่ยตัวโปรแกรมก็จะทำการอ่านค่าแล้วก็บันทึกค่าไม่ว่าจะเป็นค่าความสั่นสะเทือนรวมถึงทั้งสองตัวเนี่ยสามารถวัดค่าอุณหภูมิพื้นผิวได้อยู่แล้วนะครับทีนี้เรามาดูตัวอย่างของการนำค่าไปวิเคราะห์ใช้งานนะครับดังตัวอย่างของทางมูราตะเนี่ยเป็นการนำตัว Wireless Vibration Sensor ไปติดตั้งกับตัว Machine ที่มีความปกติและไม่ปกติเปรียบเทียบค่าความสั่นสะเทือนนะครับก็จะเห็นได้ว่าค่าความสั่นสะเทือนเนี่ยมีค่าสูงและก็แตกต่างจาก normal เนาะหรือโดยค่าโดยสภาวะปกติเนี่ยจะมีค่าที่ต่ำกว่านะครับตรงนี้ก็จะสามารถนำค่าไปวิเคราะห์ได้ว่าอ่ะตอนนี้ Machine ของเราเริ่มมีความไม่ปกติแล้วอาจจะทำการบำรุงรักษา maintenance หรือซ่อมบำรุง ตามแต่ ที่เราวางแผนเอาไว้นะครับหรือเมื่อเห็นเทรนด์ของค่า vibration เริ่มสูงขึ้นเราก็ต้องทำการแก้ไขก่อนที่ จะเกิดความเสียหายที่รุนแรงกับเครื่องจักรของเราครับ โดยตัวโปรแกรมในการแสดงค่าข้อมูลการวัดย้อนหลังนะครับก็หรือแม้แต่ real time นะครับก็จะมีรูปแบบการนำเสนอนะครับสามรูปแบบด้วยกันนะครับ แบบที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือแบบ list การแสดงผลแบบ list นะครับก็จะเป็นการแสดงผลในมุมมองของตารางนะครับซึ่งจะ list ของเครื่องมือวัดหรือเซ็นเซอร์ของเราทุกตัวนะครับโดยเราสามารถกรองเป็นโซนเป็นประเภท machine ได้นะครับแต่ว่าจะเห็นตัวแปรทั้งหมดเลยในมุมมองของการ real time นะครับ เราก็จะสามารถเห็นภาพสถานะทั้งหมดของเครื่องจักร สภาพความพร้อมของตัวเซ็นเซอร์ และก็ของเครื่องจักรได้ภายในหน้าเดียวเลยนะครับ การแสดงผลแบบชาร์ตนะครับจะเป็นการแสดงผลในลักษณะของกราฟนะครับ ซึ่งเราสามารถดูค่าแบบเรียลไทม์หรือค่าการวัดย้อนหลังได้นะครับ ทั้งค่าความสั่นสะเทือน และค่าอุณหภูมิพื้นผิวเนาะทำให้เราเห็นเทรนด์นะครับ หรือความแนวโน้มเนาะแนวโน้มว่าเครื่องจักรตอนนี้มีความพร้อมใช้งาน หรือเริ่มมีความผิดปกติ ของตัวเครื่องจักรแล้วเราสามารถวิเคราะห์ก่อนที่จะเกิดความเสียหายได้นั่นเองครับ ซึ่งเจ้าตัวโปรแกรมเนี่ยสามารถแปลงค่าเป็น เอฟ เอฟ ที นะครับ หรือ Fast Fourier Transform นะครับในการวิเคราะห์ค่าความสั่นสะเทือนในรูปแบบของ Frequency Domain ได้นั่นเองครับ การแสดงผลแบบ Map นะครับ นั่นก็คือการแสดงผลในรูปแบบของแผนที่นะครับ ก็จะเป็นการที่เรานำ Layout หรือ Layout ของเครื่องจักรของเรานะครับ หรือโรงงานของเราเนาะผังโรงงานเอาไปวางไว้ในโปรแกรม แล้วเราก็นำเป็นหมุดนะครับ หมุดสถานะของตัวเซนเซอร์ตัวนี้ครับหนึ่งหมุดแทนสถานะเซนเซอร์นะครับนำไปปักไว้ตาม Layout ของเครื่องจักรนะครับ Layout Map ตัวนี้เราก็จะสามารถเห็นภาพรวมของเครื่องจักรที่เรานำตัวเซนเซอร์ตัวนี้ไปติดตั้งไว้นะครับ โปรแกรมฟังก์ชันสุดท้ายของทางมูราตะนะครับ นั่นก็คือการแจ้งเตือน alarm ผ่านอีเมลนะครับ เราอาจจะตั้ง condition หรือเงื่อนไขว่าเมื่อค่าเกินนะครับ ค่าเกินจุดที่เราเฝ้าระวังเนี่ยก็ให้ทำการแจ้งเตือนเข้าสู่ระบบอีเมล เราก็จะสามารถทราบได้ทันทีครับว่าตอนนี้ค่าความสั่นสะเทือนของเครื่องจักรเนี่ยอยู่ในค่าเกณฑ์ที่เริ่มอ่ะเริ่มเฝ้าระวังแล้วนะ เริ่มอันตรายแล้วนะ อะไรแบบนี้ได้นะครับ โดยภายในของตัว Wireless Vibration นะครับ ก็จะมีแบตเตอรี่หรือแหล่งจ่ายพลังงานนะครับ ตัวเล็กๆเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ซึ่งอายุการใช้งานแบตนะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับการตั้งค่า Report Interval Time หรือความถี่ในการส่งกลับค่าของตัวเซนเซอร์ไปยังตัว Gateway ทำการบันทึกข้อมูลนั่นเองครับ ถ้าเราตั้งถี่มากๆ ก็จะใช้พลังงานมากนั่นเองครับ ดังตารางข้างต้นนะครับ เป็นเพียงแค่ข้อมูลอ้างอิงเท่านั้นนะครับ ซึ่งประสิทธิภาพและความคงทนของแบตเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานในสภาพแวดล้อมจริงด้วย อาจจะมีปัจจัยในเรื่องของอุณหภูมิที่ส่งผลต่อความคงทนของแบตเตอรี่ครับผม หากท่านกำลังมองหา Wireless Vibration Sensor สักตัวนะครับ เพื่อนำไปวิเคราะห์ค่าความพร้อมใช้งานของเครื่องจักรของโรงงานของท่านนะครับ เจ้าตัว Wireless Vibration Sensor ของทางมูราตะตัวนี้นะครับ ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลยนะครับ ที่ทั้งใช้งานง่าย ติดตั้งง่าย โปรแกรมใช้งานโปรแกรมวิเคราะห์ค่าก็ไม่มีความซับซ้อนนะครับ รวมถึงเมื่อต้องการขยายระบบเนี่ยก็ทำได้อย่างง่ายนะครับ เช่นเรามีต้องการเพิ่มเซ็นเซอร์ไปติดตั้งในมอเตอร์เพิ่มเติมในเครื่องจักรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถ add เข้าไปในระบบในการจัดเก็บข้อมูลได้ไม่ยุ่งยากครับ หากสนใจเจ้าตัว Wireless Vibration Sensor ของทางมูราตะนะครับ หรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ก็ติดต่อไปทางมูราตะได้นะครับ หรือต้องการทดลองใช้งานฟรีๆเนี่ยก็ติดต่อไปทางมูราตะได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยรายละเอียดเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง แล้วก็รวมถึงข้อมูลในการติดต่อนะครับ สุดท้ายนะครับก็ขอขอบคุณมูราตะด้วยนะครับ ที่ได้จัดส่งอุปกรณ์เซ็นเซอร์มาให้เราได้รีวิวกันใน Channel นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่ใน Product ต่อๆไป หรือในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ